พี่ทอพารวยครับงวดที่แล้วนี่ไหมาครับผมเนาะเก้าหนึ่งล่างเข้าตรงๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่ทอพารวยนะครับ บนนะครับผมเนาะหลังจากที่ผมลงชุดล่างไปครับผม คลิปนี้จะเป็นชุดบนของพี่ทอพารวยนะครับทั้งชุดเต็มแล้วก็ชุดคัดเน้นสรุปบนล่างเม็ดเดียวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับ มาดูของพี่ทอพารวยก่อนดีกว่าครับ งวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะเก้าหนึ่งล่างเข้าตรงๆนะครับ งวดนี้ล่างให้มาครับ ล่างครับเด่นที่เก้าครับเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าศูนย์นะครับ กันเบิ้ลครับสี่สี่ เก้าเก้าครับแล้วก็เน้นที่เก้าศูนย์ล่างนะครับของพี่ทอพารวยนะครับ คลิปนี้นะครับผมเนาะจะเป็นเลขบนนะครับของพี่ทอพารวยนะครับ เลขบนของพี่ทอพารวย ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาดูของพี่ต่ายอรับแปลก่อนดีกว่าครับ เพราะว่า ผมลงคลิปไปแล้วครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องกับเห็นเยอะมากครับ ของพี่ต่ายอรับแปลนะครับ เลขลับหลวงตาครับเจ็ดหกสี่ หกสี่สี่หกนะครับ งวดที่แล้วนี่เข้าที่หกสี่สี่หกครับ แล้วก็ ชุดคำนวณของพี่ต่ายครับสี่หกแปดครับเข้าที่สี่หกตรงๆนะครับ มาดู ชุดคำนวณก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ บนเด่นที่หกครับห้าหกแปดนะครับนี่ครับกลับหัวเป็นห้าหกเก้านะครับไม่ใช่ห้า เก้าแปดครับผมเนาะนี่ครับห้าหกหกแปดแล้วก็ห้าแปดครับล่างเด่นที่สี่ครับสี่สามสี่ห้าครับ แล้วก็ เลขลับหลวงตานะครับ บนครับเด่นที่ศูนย์ครับเจ็ดศูนย์แปด ห้าศูนย์แปดนะครับล่างเด่นที่แปดครับห้าแปดแล้วก็เก้าแปดนะครับ ส่วนเลขวิ่งสายทหารนะครับ เลขวิ่งสายทหารครับเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมเนาะชุดบนครับ ห้าเก้าสอง ห้าเก้าหก เก้าหก เก้าสองครับ ล่างครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่เก้านะครับของพี่ต่ายอรับแปลนะครับเลขวิ่งสายทหารนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเคครับโอเค มาดูของพี่ทอพารวยดีกว่าครับ พี่ทอพารวย พี่ทอพารวยนะครับ ชุดบนนะครับชุดบน หลังจากที่ผมลงชุดล่างไปครับผมเนาะ วันนี้ พี่ทอพารวยส่งชุดล่างมาให้ไม่ใช่ส่งชุดบนมาให้นะครับ อยู่ไหนเอ่ย พี่ทอพารวย พี่ทอพารวยครับ นี่ครับ งวดที่แล้วให้มานะครับผม ล่างเก้าหนึ่งเม็ดเดียวนะครับ แล้วก็ อยากให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ้งไว้ครับผมเนาะว่าสี่งวดหลังสุดครับผมเนาะของพี่ทอพารวยครับผมเข้ามาสามงวดครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ สิบหกพฤษภาครับให้เก้าศูนย์สามเลขออกสามศูนย์เก้าครับ แล้วก็ครับผมนี่ครับเลขทูบครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับสิบหกพฤษภาครับ แล้วก็หนึ่งมิถุนาครับผมเนาะหนึ่งมิถุนาครับ หนึ่งมิถุนา นี่ครับ เข้าที่สองศูนย์ล่างตรงๆนะครับเข้าที่สองศูนย์ล่างตรงๆครับ สิบหกมิถุนา สิบหกมิถุนานะครับไม่เข้านะครับผมเนาะ แล้วก็ งวดที่แล้วครับ หนึ่งกรกฎาคมครับเก้าหนึ่งล่างเข้าตรงๆครับผมเนาะนี่ครับ เก้าศูนย์สาม ไม่ใช่สามศูนย์เก้าครับผมเนาะแล้วก็เจ็ดแปดเข้าทั้งบนทั้งล่างครับถัดมาครับสองศูนย์ล่างตรงๆครับแล้วก็ถัดมาครับไม่เข้าแล้วก็ งวดที่แล้วนะครับเข้าที่เก้าหนึ่งนะครับผมเนาะ สี่งวดหลังสุดเขามาสามงวดก็ถือว่าแม่นมากครับผมเนาะของพี่ทอพารวยนะครับ มาดูชุดบนดีกว่าครับชุดบน นี่ครับผมเนาะ จะเขียนชุดบนให้ดีกว่าครับผมชุดเต็มก่อนนะครับแล้วก็จะมาคัดให้นะครับผมเนาะคัดบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ ของพี่ทอพารวยเด้อครับผมเนาะ เพราะว่าชุดล่าง ได้ไปแล้วครับผมเนาะคลิปนี้จะเป็นชุดบนนะครับ ชุดบนของพี่ทอพารวยเด้อครับผมเนาะคลิปนี้นะครับ ชุดบนของพี่ทอพารวย พิธอพารวยครับ บนนะครับเอาชุดเต็มไปก่อนนะครับ พิธอ พารวยครับ บนครับ เด่นที่ศูนย์กับเก้าครับ เด่นที่ศูนย์กับเก้านะครับ หลักร้อยครับหลักร้อย สี่หนึ่ง สามหกครับหลักร้อยครับ จับคู่บนให้ ชุดสองตัว มี สี่หางครับผมเนาะมีศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หกครับ ชุดสามตัวมีหกหางครับชุดสามตัวครับมี สี่ศูนย์เก้าครับ สี่ศูนย์หนึ่งครับ สี่ศูนย์สามครับ สี่ ศูนย์หกครับ สามศูนย์เก้าครับ สามศูนย์หนึ่งนะครับ นี่ครับผมเนาะ นี่ครับ ชุดบนนะครับชุดบน ลงวันที่สิบหกทับเจ็ดทับหกแปดครับ นี่ครับผมเนาะ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาชุดเต็มบนนะครับ มาครับเนาะจะมาสรุป ชุดสรุปบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวดีกว่าครับ พิธอพารวยครับ บนครับ ให้มาเม็ดเดียวครับผมเนาะบนให้มาเม็ดเดียวครับ นั่นก็คือครับ สี่ศูนย์ เก้าแล้วก็ศูนย์เก้านะครับ นี่ครับ บนให้มา สี่ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์เก้านะครับ ส่วนล่างครับล่าง ล่างครับ ล่างครับให้ที่ดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับ ล่างเน้นที่ เก้าสิบครับ ล่าง เก้าสิบบน ศูนย์เก้า ครับผมเนาะ ลงวันที่ สิบหกทับเจ็ดทับหกแปด ครับ <coughs> มาแคปหน้าจอทั้งชุดเต็ม แล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับผมเนาะมาเอาชุด งวดที่แล้วนะครับชุดคัดเน้นนะครับผมเนาะลงมาชุดเดียวเองครับแต่ว่างวดนี้ผมจะลงชุดเต็มครับผมเนาะแล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับ ชุดเต็มบนครับนี่ครับบนเด่นที่เก้ากับศูนย์ครับหลักร้อย สี่ หนึ่ง สาม หกครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ หกครับ สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หนึ่งนะครับ ชุดล่างครับล่าง เด่นที่เก้าครับ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า ศูนย์กันเบิ้ล สี่ สี่ เก้า เก้าครับเน้นที่เก้าสิบล่างนะครับ นี่ครับบน เน้นที่ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้าครับล่างครับ เก้าสิบเม็ดเดียวนะครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ